พบกับอันดูอิน
แสงสว่างจะนำเราสู่ชัยชนะ
จงเชื่อในโชคชะตา
อือหือเต็มข้อไป อันนี้ดีมากนะ ชุดนี้คือ เข้าหนึ่งเรา trade ได้ trade เข้าวันนี้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราหาของมาต่อได้ บุกดีนะครับ บุกดี มีดา
เสร็จแล้ว
เธอน่าเล่นคู่นี้ได้ แข็งแกร่ง อืมน่าจะเป็นนากาลำนะเนี่ยแบบนี้ หาสวิชโลมาใช่ไหม โอ้ หมูพีชปะ ถ้าหมูพีชอย่างนี้เสร็จเรานะ เราน่าจะทำ damage ได้ไวกว่าเขามากๆนะครับ trade ได้ทีหนึ่งนะ อืมอันนี้ไม่ต้องการแล้ว เราอันนี้ อันนี้ได้นะ เดี๋ยวเราขโมยแล้ว Shadow Step เอานะครับ
อย่าคิดเอารามาสู้กับปลาดาว
โอเค เธอหน้าเล่นพี่นูตก่อนได้นะครับ เล่นพี่นูตก่อนแล้วค่อยตามมาตัวนี้นะครับ เข้มข้นคนคัก บอกเลยว่าเข้มข้นคนคลัก หมุน มันยังเล่นอะไรไม่ได้นะ เธอหน้ามันอาจจะสวิชโลใส่เรา
อย่าไว้ใจใครรวมถึงข้า
ต้องบุกนะ ต้องบุกนะ ยังไงต้องบุกนะครับ แต่ว่าเราก็แค่ เราก็แค่จำกัดนะครับ จำกัดไอ้นี่ โอเค เรานี่ขึ้นของไป
แสงตะวันสาดส่องแผดเผาเจ้า
โอเค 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 ไม่แย่ ไม่แย่ อ่า รีเช็ค อันนี้ก่อน อือหือ สิงโตดีนะ สิงโตดีนะครับ ทำให้เราแบบจั่วได้ดีนะ เพราะว่า สิงโตนำโชคยังไงล่ะ เชี่ยอะไรเนี่ย อ่า อันนี้กินหมูได้นะ แล้วก็อันนี้ปาดเร็วได้ แต่กินหมูก็ไม่ได้ส้นตีนอะไรหรือเปล่าวะ ใช่ไหม ก็ไม่ได้ส้นตีนอะไรอ่ะ หรือจะจั่วอันนี้ดีกว่า อันนี้ต้องตีหน้าอยู่แล้ว
โดนหักหลังแล้ว
อืม อยากได้สาม damage หรือว่าตัวนี้แวะเข้ามา trade ถ้าเขาลงมาปาด turn หน้าแล้วเขาใจนี่เขาก็จะปาดได้หมดถูกไหม แต่ว่าเราจะตามกลับได้ ด้วยหนึ่ง damage อีกหนึ่ง damage อ่ะ
ข้าใกล้หมดแล้ว
โดนหักหลังแล้ว
ตีเลย แพ้แค่ไซเรล่าแต่คิดว่าถ้าหน้านี้ไม่มีไซเรล่าแล้วถ้า trade อย่างนี้ เราแพ้แค่ไซเรล่านะแบบแบบนี้แต่ว่าเธอหน้าเราขึ้นอันนี้ละ หนึ่งห้าห้าคืออะไรอ่ะ
มีคนเจ็บไหม
โอเค อ๋อ combo combo นะจ๊ะ
ผิดแผนไปหน่อย
อันนี้ก็ไม่จั่วดิไอ้ก็จั่วน้อยดิ
เจ้าชนะแล้ว
โอเคโอเคอย่างนี้อ่อนนะครับอย่างนี้อ่อน ต้องเล่นไปอื่นก่อนแล้วฮิวนะมันจะจั่วสามใบนะครับ โอ้โหนี่แหละเป็นร่างที่เราต้องการที่สุดร่าง Warlock นี่คือโคตรเทพเลยนะครับ
ดวงจะเบิก
โอเคเราไม่เอาอันนี้นะครับ เราเอาแค่โนใบเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ tap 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 ถูกป่ะเราไม่ลงต้นอยู่แล้ว โอเค turn หนึ่งผ่าน turn สอง tap turn สามเข้าเล่นพี่นูตเท่ากับลดไปสามถูกป่ะ โคตรสวย ใช่สอง turn สอง turn ลดสามโคตรสวย อันนี้ skin แปลกๆกูว่า Rogue แน่นอนกูว่ามาทรง Rogue แน่นอน ผลเราไม่ลดด้วยแม่งเพราะว่าการ์ดใบนี้แม่งเป็นกลาง เชี่ยมันเชี่ยไอ้นี่ของจริงว่ะ ไม่เป็นไรเราแก้กลับแก้ได้เราแก้ไว ให้เขาเคลียร์กลับมาก่อนได้ไม่มีปัญหา โอ้โนโอ้ยิ่งโนที่ต้อง tap นะ โอ้ถ้างี้ยิ่งต้อง tap เลยให้ tap ให้โนต่ำถ้าถ้าขึ้นสองโนอย่างนี้เรา tap ได้เรื่อยๆเลยนะ
เลือดนักสู้เดือดพล่าน เลือดนักสู้เดือดพล่าน
โอ้ ยสบาย กินนิ่ม เธอหน้าโอเค tap สร้างแล้วเดี๋ยวค่อยนูค่อยตามมันอย่างก็ได้ทีนี้เคลียร์ก่อนเคลียร์บอร์ดก่อน โอ้ยทูด ทูด เรา tap อีกทีเรา tap อีกทีนึงเหลือสิบถูกป่ะ เราต้องโลภขนาดนั้นเลยป่ะ เพราะว่าเพราะว่าไอ้แค่แค่คู่เนี้ยแม่งก็ศูนย์แล้วไงแล้วก็ได้เคลียร์สองตัวด้วย เราก็สตองพี่ว่าไม่ tap แล้วนะพี่ว่าพอแล้วพี่พี่เอาแค่นี้แล้ว อือประจำการปืนใหญ่เหรอประจำการปืนใหญ่ดีมากนะทำให้เราทำให้เราปาดลูกๆมันได้ทิ้งได้นะครับ แล้วขึ้นสองโนชนะไปเลยอ่ะ โอ้ยวิดพื้นอยากวิดพื้นมากเลย
เอาเนื้อดีเอาเนื้อให้กิน
โอ้โหบอกเลยแตก เรียบร้อยปึกพลิกแบบบอร์ดแบบบอร์ดพลิกเลยนะครับ ยากมากแก้กลับมายากมาก อ่ะ โอเค Prison เป็นตีสี่เข้าตัวนี้ อ่ะไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเธอหน้าเราก็ตามพี่นุชไปอีก เบิ้ลไป เรียก copy ของมินเนี่ยนตัวนี้ อ่าเธอหน้า โอ้ยเราเธอหน้าจะ buff ตัวนี้ถูกปะ เธอเอานี้ไปก่อนเอานี้ไปก่อน เพราะว่าถ้ารอนานรอนานๆแล้วใจมันก็จะแห้งเหี่ยวนะครับ
อย่าไว้ใจใครรวมถึงข้าด้วย ได้กลิ่นแล้ว
แทงโก้ไหม
พี่ว่าพี่จะเติมไปเลย พี่จะเติมไปเลยนะ
อย่าไว้ใจใครรวมถึงข้าด้วย
เธอหน้าพี่จะวิดพื้นแล้วก็ตอนนี้เก้า เก้า สิบ สิบสี่ถูกปะ เติม damage ไปเลยให้เขาเคลียร์ยาก ยากนะ ยากมากนะ เชื่อมันติว่ะ ถ้ามันติจะเอาแค่ได้แค่หกนะ โอเค ถ้ามันติจะได้แค่หก มาดิ ก็มาดี ก็มาดี เจ็บได้ ก็มาดิวะ โอเค เราวิดพื้นนะ จัดไปพี่นุชเต็มข้อ
อย่าไว้ใจใครรวมถึงข้ากลิ่นแล้ว
แทงโก้
เจอพี่นุชห้าห้ากูเป็นไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ เจอพี่นุชห้าห้ากู ก็ก็เลือดเท่ากันแต่ว่ามีบอร์ดอะครับ ก็มีบอร์ดอะครับ ไหวเปล่าเราเดวันฮันเราอะเราอะ
ศัตรูเรา
ไปไปหาบรรพบุรุษ เรียกได้ตัวเดียวไปหาบรรพบุรุษเลย
กาตะเจ้าปลาซิว
เชื่อเคได้ปะเคได้เฉย ไม่รอดอยู่ดีปะ นี่ power สิบแล้วอะเคลียร์ไงอะแล้วต้องเอาหน้ามาแลกอีก โอ้โหตายตายแล้ว สองปาดเหรอ ไม่มีทางอะ so fucking impossible มาก
เจ้าครอบครองพลังที่แท้จริง
สวัสดี บอกเลยว่า สวัสดี ยังอีก ยังไม่ไปอีก ดื้อเราอะ
ข้ายอมแพ้ แค่ตอนนี้
เจอพี่นูตเข้าไปมึงตาย
เจน่าพบกับเจน่า
เจน่าพาวโมโก
โดนหาที่เองนะ
ไรเวทผิดคิดจนตัวตาย
โดนโดนเราแน่นอน เมื่อกี้เราทักทายไปยัง ฮัลโหล อันนี้มันจะฮัลโหลใช่ไหม ไม่เท่ ฮัลโหลไม่เท่ ต้องนี่
เล่นได้ดี
เสร็จแล้ว
เล่นได้ดีเฉยๆเหรอ อ้าว ตาเขามา ขอขอลองหน่อยลองหน่อย ขอลอง skin ลองอันนี้หน่อย
เมอร์ล็อกของข้าจะทำลายเจ้า
มอลอกของข้าจะทำลายเจ้าอ่ะ โอเค อืม จริงเราแอบเซตตัวนี้ได้เลยนะ ได้ขึ้นอันนี้ หรือว่าเล่นอันนี้ แล้วเพปอันนี้ ถ้าเราเพปอันนี้เราจะขึ้นตัวนี้ได้เลย ถ้าเขาเป็น mage จริงอะนะ แต่ถ้าเขาเป็น mage ปลอมอะ ก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหม <laughs> ไอ้สัส โอเค let's say let's say เพป หรือจะดูสถานการณ์ก่อน หรือบุกก่อนเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็น deck อะไรอะ
เวทเฉิดฉาย
อมมานาไหม อมมานาได้ สวย ได้กิกะฟินมาดีมากนะ ถ้าเขาเป็นโลก ถ้าเขาเป็นโลกเหมือนกันก็คือโดน โดนดูดนะ โดนกิกะฟินดูด เพราะตอนนี้มันสองถูกไหม ตึง อยู่ๆก็ตึง เดี๋ยวนี้แม่งต้องระแวงหมดอะโลกแม่งเยอะ แม่งเห็นเป็น mage จริงๆ แม่งไม่ใช่ mage และยิ่งแม่ง skin original นะ อือหือโอกาสเป็นโลกเยอะมาก
เวลาจะเวลาจะหมดแล้ว
นากาวะ โลกจริง แล้วมันไล่ห้าใช่ไหม
ไหนดูสิ
เรารับสามได้นะ เพราะว่าเหมือนมันยังหาของไม่เจอป่ะ คือถ้าลงไปอะแม่งยิงเคลียร์เราแน่นอน งั้นเล่นใบนี้ ชักดาบได้อะ ถ้ากับว่าเรารับหกโดยใช่เหตุเลยนะ ถ้าเราเราเคลียร์อย่างนั้นอะ
อืม
แต่ก็ต้องไปป่ะ โอเค พี่จะได้เป็นท่านี้นะครับ เพราะใบนี้พี่อยากจะถนอมเอาไว้ ถนอมไว้สู้กับสองห้านะ ค่อยๆจ่ายนะใจเย็นๆ
ห้ามแตะต้องคุ้มทรัพย์ราชินี
กลายเป็นต้องมาจ่ายทางนี้โคตรแย่
เอาเนื้อได้กลิ่นแล้ว
พวกแกมันสุนัขรับใช้
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นด้วยตา
โอเคแล้วหน้าได้นี้ทีหนึ่งถ้ากับว่าเล่นคู่นี้คู่นี้ได้ถูกไหมเสียดายตอนนี้แม่งโนขึ้นสองใบแต่ยังไงเราต้องเพลาอยู่แล้วเราต้องเพลาไอตัวลำอยู่แล้วเชื่อเป็นปิงเมดจากอันนี้ด้วยนะโอเคใช้ตัวนี้ใส่ก็ต้องใช้ตัวนี้ถ้าปิงเมดถ้ามันเป็นเพียวปิงเมดเพราะนั้น damage มันจะแรงมากเลยนะ
หรือเรากำลังจนมุม
ซึ่งยกขึ้นมา
จนปัญญา
ยกขึ้นมาตีได้นะ
เอาเนื้อได้กลิ่นแล้ว
พวกแกมันสุนัขรับใช้
โอเคเอาไว้แก้นะไว้แก้บอร์ดเพราะว่าไอตัวบุกเรายังไม่มาเลยนะแล้วมันน่าจะมีลูกศิษย์ด้วยถ้ามันใส่อย่างเงี้ยมันต้องมีลูกศิษย์เพราะฉะนั้นไอตัวดรอปดรอปหายตัวเนี่ยระวังดีๆนะครับต้องค่อยๆจ่ายอ่ะจะมาโถมเลยไม่ได้ต้องแบบจ่ายแล้วก็จ่ายแล้วก็แบบตีเข้าไปเลยนะครับอย่างเช่นสมัยกับไอกอนฟิตอ่ะโอเค
ห้ามแตะต้องคุ้มทรัพย์ราชินี
โอเคกอนฟิตมาแล้วกอนฟิตมาแล้ว ถ้าสมัย ถ้าเราเพปเล่นใบนี้ต้องเพปเล่นใบนี้ป่ะเพปเล่นใบนี้ว่าอันนี้ลงไม่ได้ ถ้าอันนี้ tempo ไปเลยหนึ่งห้าเขาได้จั่วใบหนึ่ง
ไหนดูสิ
แล้วก็เรียกกลับมาได้ทีหนึ่งถูกป่ะได้เป็น power อันนี้ไว้โต้บอร์ดนะฮะ งั้นพี่จะเพปไปนี้ แล้วก็เช็ค อืมต้องเล่นแบบนี้นะ โอเคแล้วก็หา minion มาเล่นทีหนึ่ง อ่าขโมยดีมากอันนี้อัชรันอัชรันนี่คือดีนะอัชรันนี่คือได้ได้ตูดได้ได้บุกเลย แต่เวทเราจะเวทเราจะน้อยเดี๋ยวนี้อันนี้อันนี้ได้เลยนะชอบอันนี้จัง
เวลาของข้าใกล้หมดแล้ว
ของนางจบแล้ว
โค่นบัลลังก์ พวกแกมันนักรับใช้
โอเค turn หน้าเขาจะลำแล้ว turn หน้าเป็น turn ลำของเขาแล้ว ถ้าจะลำต้องลำ turn นี้แล้วเราจะโต้กลับด้วยใบนี้ ดูจังหวะดูจังหวะดีๆนะค่อยๆเล่น เฮ้ยขโมยหัวได้นะ
สินชารีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
โอเคแปลว่าของยังไม่มาเหรอของไม่มาก็เลยยังไม่ลำอย่างนี้เหรอ ได้ห้า damage อือหือ Shadow Step งั้นเราต้องเป็น Smite Shadow Step นะ
รวมตัวบนดาดฟ้า เฮ้ยจะลากหนี เอาได้กลิ่นแล้วได้กลิ่นแล้ว
พวกแกมันนักรับใช้
โอเค นี่เปิดไปหกเขาเหลือสิบสามถูกไหมถ้าได้หกเราชนะเลย อัชลันได้ อีกหก damage เรามีตัวนี้ดึงไว้อีกถูกไหม อันนี้สามหกสามหกถ้าลำต้องลำเธอนี้แล้วถ้าลำต้องลำเธอนี้แล้ว ถ้าไม่ลำไม่ได้ลำแล้ว
อยากประลองปัญญากับข้า
เขาจะฟีดเราลบไปอีกห้า ตัวหนึ่งโอเค ไม่มีปัญหานะตะล่อมไป ไฟฟีดโอเค
หยุด อย่าขยับ
กอนฟิช ถ้าสมัยอีกหกถูกปะงั้นเราต้อง อ่างั้นเราต้องเล่นตัวนี้แล้วเดี๋ยวกอนฟิชมาเลยนะครับ อ่าใบนี้ดีมาก
นางสาบพวกเรา นางสาบ พวกแกมันสุนัขรับใช้
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเธอหน้าเหลืออีกเก้าถูกปะเหลืออีกเก้าก็คือถ้าอันนี้กับตัวโจรสลัดอะไรก็ได้มาชนะเลย เพราะอันนี้สี่มานาถูกไหม เนี่ยมันต้องตะล่อมอ่ะมันต้องแบบตะล่อมตะล่อม damage เลยมือเราเหี้ยอันตาเนี้ยมือเราเหี้ยจริงแต่ว่าเราดึง damage ได้นะครับ ยิงเจ็บ mage มันไม่มีไอ้นี่นะ mage มันไม่มี มันไม่มี heal นะนอกจากจะเกาะแปด โอเค
เลือดนักสู้เดือดพล่าน
โอเคแปลว่าลำไม่ขึ้นตัวลำไม่ขึ้น ปิงหนึ่งที ไม่เหลือแล้วนะหกสามตัวอะไรก็ได้อะตัวอะไรก็ได้ที่ไม่โง่อะ
รู้ข้ารู้
ฟ้าแล้ว
แย่สุดคือสวัสดเบอร์ก้า แล้วก็มาสวัสดเบอร์ก้าโอเคแล้วเล่นดูเช็คสวัสดเบอร์ก้าก่อนได้หกเจ็ดถูกป่ะหกเจ็ดแปดแม่งเลย อืม อืม ไอ้สัตว์ <laughs> ต้องไปจริงเหรอวะแล้วก็พึ่งกับใบเนี้ยนะแล้วแม่งเจอทอนนี่คือหน้าแหกเลยนะ
หรือเรากำลังจนมุม จนปัญญา
จริงๆเธอหน้าก็ชนะได้นะแต่ว่า เราอมได้นะ safe safe อมแล้วก็ตีหน้าไป เธอหน้าเขาต้องมาเคลียร์ใบนี้ก่อนแล้วก็ได้ใบนี้กลับมาแล้วเราค่อยทะลวงกลับเพราะนี่มันเก้าอยู่แล้วถูกป่ะเล่นในนี้ดีกว่า
พวกแกมัน
รอให้เขามาเคลียร์นะ
เสร็จแล้ว
ดีกว่าเปิดหน้าโล่งนะครับดีกว่าเปิดหน้าโล่งมีโอกาสแพ้สูงมากๆนะครับ แม่งดิงเจ็ดโอ้โห แล้วชนะด้วยคิงคัตอะ <laughs> Long live the king บ้าบอ มา อือหือคีน คีนเนี่ยเออเนี่ยเขาหลอกเราหลอกให้เขาแบบหลอกให้เขาไอ้นี่ หลอกให้เขาจ่ายเวทมาเคลียร์อะไรพวกเนี้ยไร้สาระไร้สาระนะครับ โอเคคีน อ่าฮะ โอเคหมดแล้วเดี๋ยวจะคิงคัตชนแม่ง
พลังของราชินี
เธอหน้าถ้าสวัสดิ์เบอร์ก้าอีกคือเราซวยมากนะ
มากเกินกว่าเจ้าจะเข้าใจ
คือเราซวยมากนะ โอเคมันก็ตึงมันก็ไม่ไหวแล้วมันก็หนัก
ข้าไม่ได้ประทับใจ
อย่างเงี้ย